ลงลงลงทานจนหมดแล้ว <laughs> อันนี้เหลือเจ้าสุดท้ายยังไหมเนี่ย เป็นขนมจีนนะ
น้ำยาป่าจ้ะ
น้ำยาป่าหมดไปแล้ว
ใช่ แต่ยังมีอยู่นะคะยัง
<laughs> เลยเลยเวลาเที่ยงคนเหลือน้อยแล้ว อะไรนะก๋วยเตี๋ยว
ค่ะก๋วยเตี๋ยวค่ะ
ก๋วยเตี๋ยวลงทานก๋วยเตี๋ยว ราดหน้า
พี่เขาสวย
ราดหน้า อันนี้อะไรนะข้าวแกง
ข้าวไหม ข้าวแกงค่ะ
หอยทอดยังเข้าแถวอยู่
รอความอร่อยค่ะ
สองกระทะสองกระทะยังยังไม่ทันเลยนะ นี่น้องทหาร มาช่วยงานครับ
เข้าในเลยไม่นอก
เชื่อว่า หลายร้อยปีข้างหน้า ได้โปรดมาพร้อมที่ หลุมนิมิต
ได้เลยครับ
คือเนี่ยวิธีวิธีนะอย่างเงี้ย มันไม่เกินถ้าเกินเลขนี้มาไม่ได้ถ้าเกินนี้มาไม่ได้ แต่ถ้าอย่างเงี้ยเนี่ย ทำอยู่อยู่อย่างนี้
สายสายสาย
มันไปนิดนึง นะ
เพราะองศามันมันไม่ไปร้อนติดที่ของคนอื่น
ติอายุวันโนสุขัง ภาลัง โพธิยามูเรสากยานังนันทิวันตโนเอวังตวังวิชโยโหอิจินังมโนกัมมังปณิติวังวิชโยโหอิชยาสุชยคะเรอภิเสเกสาภพุทธานัง
มีการยี่สิบสามไม่ได้ เอาไปใส่มือ
ที่ท่าน
ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านครับ องค์ประธานในพิธีเดินทางมาถึง และเข้าสู่อุโบสถ นั่งณเก้าอี้รับรองเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กระผมจะ ซึ่งเป็นเจ้าภาพลูกนิมิตทั้งแปดทิศ รับ มีดตัดหวายลูกนิมิตนะครับ กล่าวคือทิศอุดรคุณแม่สิงห์หอสว่าง ทิศอีสานคุณไพโรจน์คุณวราพรราศีวิสุทธิ์ ทิศบุรพาคุณศิรินคุณโชคชัยคุณชิสากัญญาวิริยะ ทิศอาคเนย์คุณขจิตชัชวานิช ทิศทักษิณคุณไพศาลคุณปานตาคุณพิน ทิศหรดีคุณรังสรรค์เฉลิมไกรวุฒิ บริษัทแกรนด์ซูเปอริสโดยคุณสุกิจสุสมากุลวงศ์ ทิศประจิมคุณมยุรีลีลาวณิกุล และทิศพายัพ อุทิศให้อุทิศให้คุณแม่สมหมายประมวลมิตร ขออนุญาตถวายการต้อนรับ พระเดชพระคุณเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามกรุงเทพมหานครเป็นประธานในพิธีด้วยความเคารพยิ่งครับ ประทานโอกาสให้ พระมหาเถระและผู้แทนอุบาสกอุบาสิกาถวายสักการะ ด้วยลำดับดังนี้ครับ สอง พระครูวรญาณโกศลเจ้าวาดวัดป่าเทพเนรมิต สาม ว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว รองผู้ว่าการจังหวัดลพบุรี ปฏิบัติหน้าที่ในนามผู้ว่าการจังหวัดลพบุรี และนายรัชพลธุระพันธ์ นายอำเภอเมืองลพบุรี ท่านผู้ว่าการจังหวัดลพบุรีนะครับ คุณไพโรจน์คุณวราพรราศีวิสุทธิ์ เจ้าภาพลูกนิมิตทิศอีสาน คุณโชคชัยคุณชิสากัญญาวิริยะเจ้าภาพลูกนิมิตทิศบุรพา ต่อไปครับ คุณคติชัชวานิช เจ้าภาพลูกนิมิตทิศอาคเนย์ เรียนเชิญคุณไพศาลคุณปานตาคุณพิน เจ้าภาพลูกนิมิตทิศทักษิณครับ ลำดับต่อไปครับ คุณรังสรรค์เฉลิมไกรวุฒิ บริษัทแกรนด์ซุปเปอร์ริส โดยคุณสุกิจสุสมากุโดม เจ้าภาพลูกนิมิตทิศหรดีครับ คุณสุกิจสุสมากุโดมนะครับ เรียนเชิญคุณมยุรีลีลาวณิกุล เจ้าภาพลูกนิมิตทิศประจิมครับ และลำดับต่อไปครับ ขอเรียนเชิญ ลูกๆและหลานของคุณแม่สมหมายกมลมิตร คุณพ่อทวัฒน์ ถาวรทวัฒน์ เจ้าภาพลูกนิมิตทิศพายัพ ครับและโอกาสนี้ครับขอเรียนเชิญคุณพนมคุณวันยุรียงใจยุทธ รับมอบของที่ระลึกจาก พระเดชพระคุณครับ ขออนุโมทนากับทุกท่านด้วยนะครับ และที่สุดครับขอเรียนเชิญท่านว่าที่ร้อยตรีทรงพลแป้นแก้ว ท่านรองผู้ว่าการจังหวัดลพบุรีปฏิบัติหน้าที่ในนามผู้ว่าการจังหวัดลพบุรี ถวายไทยธรรมสักการะแด่พระเดชพระคุณครับ ในนามพุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดลพบุรีนะครับได้น้อมถวายเครื่องสักการะ แด่พระเดชพระคุณองค์ประธานในพิธีนะครับ
กระเป๋า กระเป๋า
มะยัง ภันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
นังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
เรื่องพระราชทานวิสุงคามสีมา ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม พระราชทานวิสุงคามสีมา ให้แก่วัดที่มีชื่อท้ายประกาศนี้ ตามเขตที่กำหนดไว้ในบัญชีนั้น และให้นายอำเภอท้องที่ปากหมายเขตให้ถูกต้องตามที่กำหนดไว้ ประกาศณวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ผู้รับสนองพระบรมราชโองการ พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี บัญชีรายชื่อวัดที่ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมา งวดที่สามประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด วัดป่าเทพเนรมิต ตำบลถนนใหญ่ อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี กำหนดเขตกว้าง สามสิบแปด เมตร ยาว หกสิบ เมตร ประกาศราชกิจจานุเบกษา เล่ม หนึ่งร้อยสี่สิบ ตอนพิเศษ สองร้อยเจ็ด ม วันที่ ยี่สิบเก้า สิงหา คม พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก สำนักพระพุทธศาสนาแห่งชาติ
ญาติโยมที่เป็นเจ้าภาพนิมิตทั้งแปด ตัดได้เลยนะโยมนะถ้าท่านเจริญชัยมงคลรักษานะ ระวังมือระวังไม้ให้ดีค่อยๆตัด แต่ตัดเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
ด้านใหญ่นะครับ วันนี้เรามีพระ เอาเลยมีเก็บเป็นที่ระลึก ใช่เก็บไว้นี่แล้วหวายก็เอาออกแล้ว
ท่านเอาไปเส้น
เจ็ดลูกนี่ไป
ปุรติมายาอนุทิสายากิงนิมิตัง
อาซาโนพันเต
เอโสปาสาโนนิมิตัง
อาพันเต
ทักขิณายาทิสายากิงนิมิตัง
อาซาโนพันเต
เอโสปาสาโนนิมิตัง
นิมิตตามพุทธบัญญัติจริงๆโผล่ให้เห็นด้วยตานะเออถึงบอกให้มาดูนิมิต อย่าได้คิดเป็นอื่นนะคิดเป็นอื่นได้ยาว
ดักขินายาอนุดิสายากิงนิมิตัง
อาซาโนพันเต
เอโสปาสาโนนิมิตัง
อามาพันเต
ปัจฉิมายาทิสายากิงนิมิตัง
ปาสาโนพันเต
เอโสปาสาโนนิมิตัง ปัจฉิมายาอนุดิสายากิงนิมิตัง
ปาสาโนพันเต
เอโสปาสาโนนิมิตัง
อามาพันเต
อุตรายาทิสายากิงนิมิตัง
ปา สาโนพันเต
เอโสปาสาโนนิมิตัง อุตรายะอนุทิสายะกิงนิมิตัง เอโสปาสาโนนิมิตัง ยะดิสายะกิงนิมิตัง
ปาสาโนพันเต
เอโสปาสาโนนิมิตัง
ตาสมันตานิมิตาจิติตา ยะติสังฆสะปะตะกลัง สีมังสัมมันเนยะธรรมาสังเอกุโปสถัง สัมมตาสังเขนะเอเตหินิมิเตหิสีมาสมานะสังวาสาเอกุโปสถาน กามติสังหารยา มิ สุมา โต เมพันเตสังโฆ ยาสาสังเขนะสีมาสัมมตาสมา ตังสีมังกิงจีวเรนะอวิภวาสังสัมมันเน ยาทเปตวากามันจากามุปจารัญจา ยาสาสังเขนะสีมาสัมมตาสมานะสังวาสาเอกุโปสถาน